ก่อนเข้าไปดูในเกมนะครับทุกคนวันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำรูนไอเทมพลังแฝงเพราะวิธีการเล่นของฮีโร่ที่หลายๆคนหลงลืมไปอย่างตัวละครของน้อง Astrid ฟิตจุงเบยใน patch ปัจจุบันที่ทุกคนเนี่ยได้ดูนะครับซึ่งก่อนที่จะเข้าไปดูเดี๋ยวผมขออะไรนิดนึงนะครับใครที่ไม่ได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามไปกันเดี๋ยวฝากกดให้กันด้วยนะครับส่วนใครที่ดูผมมานานแสนนานเลยไม่กดให้กันอีกเนี่ยใจร้ายใจดำมากๆเลยนะครับทุกคนจริงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับยังไงก็ฝากกดให้กันด้วยนะขอบคุณครับขอบคุณครับจริตจะก้านกูเริ่มออกขึ้นทุกวันแล้วเนี่ย Jayop โอเคอย่างแรกที่เราจะมาดูนะครับก็คือในส่วนของไอเทมเลยละกันนะครับในส่วนของวิธีการทำคอมโบ combo อะไรเนี่ยมันง่ายเดี๋ยวผมอธิบายในเกมเลยละกันเนาะอ่ะมาดูในส่วนของไอเทมกันบ้างนะครับต้องบอกก่อนว่าตัวละครของ Astrid เนี่ยเป็นตัวละครที่เก่งมากๆเลยนะสำหรับผมนะครับคือมันโดน underrate อะหรือว่าคนแม่งไม่ค่อยเล่นอะแต่สำหรับผมผมชอบมากเลยตัวนี้นะครับอ่ะในส่วนของไอเทมนะครับเล่นในสองสายนะครับสายแรกจะเป็นสายขวานสายที่สองจะเป็นสายดาบนะครับก็อย่างที่เห็นกันเลยตามสายเลยนะครับสายขวานเนี่ยมันจะเป็นแนวสมดุลแล้วก็ถึกนะครับยืนนวลในวง fight ได้ส่วนสายดาบฟาร์มเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นแนวเขาเรียกว่าเป็นแนว burst damage แบบ Starburst Stream ทุบทีเดียวตัวแตกตัวขาดไปเลยนะครับซึ่งมันก็แล้วแต่ว่าแบบเราชอบสายไหนแต่สำหรับผมอะแนะนำว่าถ้าเป็นมือใหม่นะครับหรือว่าชอบในความถึกชอบนัว fight เนี่ยเล่นเป็นสายขวานจะดีกว่านะสายดาบเนี่ยให้เล่นช่ำๆไประดับหนึ่งแล้วค่อยเป็นดาบก็ได้นะครับในส่วนของไอเทมหลังจากนี้เนี่ยเหมือนกันเลยแค่อันหน้าเนี่ยเปลี่ยนเป็นขวานกับดาบนะครับอ่ามาเริ่มแรกเลยครับเปิดมาปุ๊บผมจะออกกรูคิเวอร์ก่อนนะครับหรือว่าขวานฟาร์มเล็กนะครับแล้วก็ขึ้นมาเป็นรองเท้ากันซีซีนะครับแล้วหลังจากนั้นผมจะขึ้นเป็นขวานฟาร์มใหญ่นะครับถ้าต้องการความถึกแต่ถ้าผมไม่ต้องการความถึกนะครับผมอาจจะออกไปในส่วนของเจาะเกาะเล็กมาก่อนนะครับในการฟาร์มให้เร็วขึ้นแล้วค่อยออกเป็นขวานใหญ่อะไรแบบนี้ก็ได้นะครับแก๊ปมาไงอีกวะเนี่ยแป๊บนึงขอปิดก่อนโอ้โหแก๊ปอีกแล้วเจอแก๊ปแม่งทุกวันเลยแม่งออกช่องไม่เป็นสปอนเซอร์ด้วยโอ้บ่นเลยกูได้อะต่อมานะครับหลังจากออกนี้สมมติอยากได้ damage ใช่ปะออกนี้เสร็จปุ๊บผมก็แนะนำว่านะขึ้นขวานเลยนะครับขึ้นขวานเลยเราจะได้ถึกนะครับแล้วก็ตายยากเนาะพอเป็นขวานเสร็จปุ๊บนะครับไอเทมชิ้นต่อไปที่จะออกเนี่ยผมจะออกเป็นมุรามาสะนะครับไม่ว่าเกมจะเป็นแบบไหนก็ตามหลายคนก็อาจจะคิดว่าเฮ้ยพี่ทำไมพี่ออกเป็นมุราวะทำไมพี่ไม่ออกเป็นโบเคนน่ะอะถ้าตัวทีมันบางทำไมพี่ไม่ออกเป็นโบเคนนะครับโบเคนไม่ดีกว่าเหรอต้องบอกนี้ว่าสกิลหนึ่งของ Astrid ครับเวลาเราปั่นปุ๊บนะครับปั่นรอบตัวเนี่ยแล้วเราโดนฮีโร่หรือว่าโดน creep นะครับมันจะเพิ่มความเร็วในการโจมตีและเจาะเกราะให้เรานะครับถ้าอัพเต็มเนี่ยมันจะเพิ่มความเร็วในการโจมตี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และเจาะเกราะ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับใช่ครับเจาะเกราะ สิบเปอร์เซ็นต์ มันอาจดูน้อยแต่เก็บ stack ได้มากสุดถึงสาม stack นะครับเท่ากับว่าถ้าเราปั่นโดนปุ๊บปุ๊บปุ๊บสามทีนะครับสามรอบเก็บ stack ได้สาม stack เราจะได้เจาะเกราะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับบวกกับมุรานะครับจะเป็นเจาะเกราะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ บวก สามสิบ จะเป็น เจ็ดสิบ นะครับ เท่ากับว่าเราได้เจาะเกราะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เห็นปะมันจะดูดีกว่า Broken นะสำหรับผมนะ คือ Broken อ่ะต้นเกมมันก็แบบเออเจาะแรงแหละ แต่พอ late game อ่ะมันเริ่มเจาะไม่เข้าไงนะครับ แล้วเอออัตราการเจาะเกราะแบบไอ้ Destroyer หรือว่าการเจาะของ Broken อ่ะผมคิดว่า late game มันจะต้องเอาไปหักลบกับการเจาะเกราะเป็นเปอร์เซ็นต์อีก ซึ่งมันยุ่งยากเว้ยผมมองว่าเป็นมูลาชิ้นเดียวเลยนะครับ ต้นเกมอาจจะไม่ได้แรงมากแต่พอ late game มันก็ตีแรงเท่าต้นเกมอะประมาณนั้นนะครับ ก็เลยเป็นมูรามาสะนะครับ อันนี้ก็คือเหตุผลที่ผมออกนะ แต่ว่าถ้าเราชอบความแรงจริงๆอะแล้วตีมันบางจริงอะนะครับ ก็อาจจะออกเป็นโซลิเวอร์ใช่ป่ะแล้วก็ขึ้นเป็น Broken Spear อะไรแบบนี้เลยก็ได้นะครับ ประมาณนี้เนาะ ต่อมานะครับ ชิ้นที่สี่ก็จะมีคนออกกันอยู่สองแบบเหมือนกันนะครับ ก็คือทารอนหรือโอมิอาร์มนะครับ ผมต้องแจงข้อดีข้อเสียก่อน ถ้าเราเล่นโอมิอาร์มเนี่ย คือเราอยากจะเสียบตูดทีเดียวเนี่ยตายไปเลยแบบปุ๊บเดียวเออโอมิอาร์มเป็นสาย burst นะครับ คิดง่ายๆแบบพวกด้วงแบบพวกอะไรเงี้ยที่เล่น damage แรงๆอ่ะเขาจะออกโอมิอาร์มกันนะครับ แต่ว่าทารอนนะครับมันก็มีข้อดีคือแอทิดอะเวลาหมุนสกิลหนึ่งอย่างที่บอกว่ามันเจาะเกราะนะครับมันตีเร็วขึ้นนะครับ ซึ่งมันไม่มีดูดเลือดไงไอสายนี้ patch เนี้ยมันไม่มีดูดเลือดนะครับ การออกทารอนก็ทำให้แอทิดเนี่ยสามารถที่จะดูดเลือดนะครับ สามารถที่จะดูดเลือดได้ดีขึ้นตีเร็วมากขึ้นไปอีกนะครับ แล้วก็มี damage แล้วก็ตีพวกที่หนาๆเลือดเยอะๆ เช่นพวกทาลงทาร่าทาร่าบวกอายะอะไรเนี่ยแผ่นเนี้ยก็อาจจะเอาไปสู้ได้หรือเปล่านี่ไม่แน่ใจยังไม่ลองเหมือนกันนะ แต่คิดว่าก็น่าจะยืนตีรับได้แหละครับ แต่จะฆ่าได้ไหมไม่รู้ยังไม่ได้ลองนะครับ ประมาณนี้สำหรับสองสายที่แตกต่างกันนะ ก็แล้วแต่ว่าเกมนั้นอ่ะเราอยากได้แบบไหน อยากได้ burst โอมิอาร์มอยากได้ตีเรื่อยๆ ตีแท้งจนขาสั่นอะไรเงี้ยก็ออกเป็นทารอนนะครับ ก็ลองไปเลือกดูว่าชอบสายไหนมากกว่ากันก็ได้นะครับ ประมาณนี้ ซึ่งหลังจากออกทารอนหรือโอมิอาร์มเสร็จแล้วเนี่ยชิ้นที่ห้าผมแนะนำนะว่าเป็นเฟรทูสนะครับเพราะแอทิดเป็นตัวละครที่โอเคแหละ เราเอาอันนี้มาเพื่อแข่งในตอนต้นเกมกลางเกม late game นะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราเอามาเป็น damage ดีกว่านะครับเพราะแอทิดอย่างที่บอกว่ามันตีเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดนะครับเอ้ยไม่ได้ตีเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดมันเจาะเกราะเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับบวกกับอันเนี้ยคือแรงแน่นอนนะครับแล้วสกิลแต่ละอย่างแอทิดอะมันแรงอยู่แล้วนะสกิลหนึ่งสกิลสอง ulti เนี่ยมันแรงอยู่แล้วก็เอาเป็นดาบแดงไปเลยนะครับ ulti บรืดปาดหนึ่งทีตุ้มนะครับอีกทีมตายเลยหรือว่าแบบเลือดเด้งเต็มหลอดอะไรเงี้ยนะครับก็แจ่มดีแล้วก็ชิ้นสุดท้ายชิ้นสุดท้ายผมว่าผมติ๋มว่ะ <laughs> ชิ้นสุดท้ายแอทิดผมติ๋มว่ะผมออกเกาะเกิดนะครับไม่รู้คนอื่นเป็นป่ะนะแต่ผมติ๋มผมออกเกาะเกิดแล้วกันนะครับผมกลัวตายเนาะหรือถ้าไม่กลัวตายก็บางทีอาจจะออกเป็นล็อกคือชิลก็ได้นะล็อกชิลนั่นแหละนะครับเอาไว้ถึกๆนะครับหรือว่าอ่ะอาจจะออกอะไรก็ได้จริงๆชิ้นสุดท้ายผมฟรีสไตล์เลยนะครับอยากออกอะไรก็ออกนะครับอยากจะแท้งมากขึ้นก็แท้งนะครับอยากจะติ๋มกลัวตายแบบผมก็ติ๋มครับแล้วแต่นะแล้วแต่จะเลือกเลยนะครับแล้วก็สำหรับคนที่บอกว่าเฮ้ยพี่อยากเล่นสาย damage อ่ะก็นี่ไง โซลิเวอร์จบ โซลิเวอร์สลับแค่นี้แหละนะครับไม่มีอะไรอ่ะก่อนที่จะเข้าไปดู rune ต่อไปนะครับมาดูไอเทม อ่ามันก็จะมีเห็นไหมสาย burst นะครับสาย burst เป็น Broken Spear เลยนะครับเอาแบบเสียบหนึ่งทีตัวแตกตัวหายเลยมันก็ได้นะครับแต่ว่า late game ก็ต้องเปลี่ยนเป็นมูลาอยู่ดีนะสำหรับผมผมแนะนำว่า late game ก็เป็นมูลาอยู่ดีเนาะอ่ะแล้วก็มันก็มีสายคล้ายๆผมอยู่เนาะ นี่ฮะสายทารอนนะครับเอาไว้ตีแทงตีโป๊ะปะโป๊ะปะนะครับไอสายนี้ก็จะแข็งนะครับตีได้เรื่อยๆส่วนสายนี้ก็จะเป็นแบบแนวแบบ แทงนิดนึงอ่ะแล้วก็เป็น damage burst ไปอะนะครับซึ่งก็ดีนะไม่ได้แย่นะครับก็ลองเลือกดูว่าอยากเล่นแบบไหนนะครับ damage ล้วนไหมนะครับแทงไหมหรือว่ากึ่งแทงอะไรไหมก็เลือกได้เต็มที่นะครับประมาณนี้ในส่วนของไอเทม Astrid นะครับต่อมาครับผมในส่วนของรูน Astrid ฟิตจุงเบยฮะในส่วน Astrid ผมลืม <laughs> พูดตรงๆพูดตรงๆนะผมลืมนะครับผมจำไม่ได้ว่าใส่อะไรแต่คิดว่าอ่ะไม่น่าไม่น่าจะผิดหรอก Awake นะครับน่าจะเป็น Awake Awake Spirit Dragon Claw นะครับถามว่าทำไมถึงเป็น Awake Spirit Dragon Claw เพราะผมว่า Astrid อะเมื่อก่อนอะตอนที่มันยังเก่งๆอะนะครับตอนตอนนี้ก็เก่งแหละไม่ใช่ตอนนี้กากนะสมัยก่อนคือเวลาใช้สกิลหนึ่งอะนะครับ stack ของสกิลหนึ่งมันแบบ boost ให้เยอะกว่าตอนเนี้ยความเร็วในการโจมตีรู้สึกว่าจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยมั้งแล้วก็เจาะเกราะสักห้าสิบมั้งไม่แน่ใจนะ แต่ก็คือดีกว่าตอนนี้ เมื่อก่อนอ่ะผมใส่เป็น Rage Spirit Dragon Claw เอาแบบแรงๆตบปะตบปะตบปะหายเลยแต่ตอนเนี้ยผมมองว่ามันเบาลงผมก็เลยต้องมาใส่ Awake นะครับเพื่อที่จะตีเร็ว พอตีเร็วปุ๊บนะครับ Astrid มันมี passive นะครับ passive มันคือการโจมตีปกติของเราอะแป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 ะมันจะลด cooldown สกิลหนึ่งและสกิลสองลงนะครับเท่ากับว่ายิ่งเราตีเร็วอะเราจะใช้สกิลหนึ่งสกิลสองได้เร็วขึ้น แล้วถ้าเราใช้สกิลหนึ่งสกิลสองอะใช้สกิลหนึ่งเยอะๆใช่ป่ะเก็บสาม stack แล้วก็ตีเร็วขึ้นอีกเร็ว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 ก็แบบได้ใช้สกิลพุ่งตีพุ่งตีพุ่งตีหมุนพุ่งตีหมุนได้เรื่อยๆอะไรเงี้ยมันก็ผมมองมันคุ้มนะนะครับผมก็เลยใส่เป็น Awake Spirit Dragon Claw นะครับหรือว่าตีเร็วยี่สิบหกนั่นแหละครับมีอัตราการเคลียร์อีกห้านะครับก็ค่อนข้างที่จะโอเค หรือว่าใครแบบไม่ชอบอันนี้ก็ใส่เป็น Rage ก็ได้อะ Rage Spirit Dragon Claw หรือใครไม่ชอบอัตราคิไม่ชอบตีเร็ว ก็ใส่เป็นเจาะเกราะก็ได้นะครับก็จะเป็น Onslaught แปด Rage สอง Spirit สิบ Dragon Claw สิบ ก็ได้นะครับ Onslaught ก็อันเนี้ยเจาะเกราะนะครับเจาะเกราะไปเลยสิบเม็ดนะครับหรือเจาะเกราะเก้าเม็ดหรือว่าเจาะเกราะแปดเม็ดแล้วก็ไฮ Rage สักสองเม็ดหนึ่งเม็ดอะไรก็แล้วแต่นะครับประมาณนี้ก็ไปเลือกสายกันเองนะครับว่าชอบสายไหนอยากเล่นสายไหนอะไรยังไงนะครับแต่สาเหตุที่ผมไม่ใส่ Onslaught เพราะว่าผมมีสกิลหนึ่งในการเจาะเกราะเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วบวกกับมุลาที่ผมจะออกในอนาคตเนี่ยผมมองว่าเจาะเกราะไม่ค่อยสำคัญกับผมสักเท่าไหร่ก็เลยไม่ได้ออกนะครับประมาณนี้นะครับในส่วนของรุ่นไอเทมนะครับต่อมาในส่วนของพลังแฝงสุดท้ายท้ายสุดของ Astrid เนาะก็มีคนเล่นแตกต่างกันเพราะว่าผมไม่แน่ใจนะ แต่ Astrid ผมเล่นแบบนี้นะครับอันแรกเลยนะครับผมเอามาเป็นในส่วนของอันนี้นะครับ Devourer นะครับ Devourer เนี่ยเราจะเอามาฆ่าแล้วได้เลือดนะครับคือเรามีอยู่สองสาย Astrid ต้องบอกนี้มีอยู่สองสาย คือสายแรกอ่ะจะเป็น Shadow Blade นะครับ Shadow Blade เนี่ยมันจะเน้นพุ่งตีพุ่งตีพุ่งตีมันจะเป็น damage ที่แบบต่อเนื่องใช้ได้แล้วก็แรงใช้ได้เลยสำหรับ Shadow Blade นะครับจะเป็นพุ่งตีพุ่งตีคือถ้าชอบ Shadow Blade ก็ใช้ Shadow Blade ก็ได้อันนี้ผมไม่ขัดนะครับดีเหมือนกันอันเนี้ยคือถ้าเราตีเร็วๆอ่ะมันก็จะได้พุ่งบ่อยพุ่งตีพุ่งตีพุ่งตี damage ก็จะเยอะนะครับกลับกันในส่วนของ Devourer ดียังไง Devourer มันก็ดีตรงที่ว่าฆ่าแล้วได้เลือดได้ mana นะครับก็แบบไหลต่อตีต่ออะไรต่อได้นะครับแต่ว่า damage มันจะน้อยลงนะครับก็แล้วแต่เลือกนะว่าอยากได้อันไหนแต่ว่าไม่แนะนำ Raging Inferno เพราะว่ามันเป็นแบบปุ้มเดียวเจ็บอะแต่ว่า Astrid มันไม่ได้ปุ้มเดียวเจ็บอะมันเจ็บเพราะว่ามันตีเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆของมันไปเนาะก็ประมาณนี้นะครับ Shadow Blade ก็ได้นะครับ Deadly Claw ก็ได้เอ้ย Deadly Claw ว่าเอ้ย Devourer แล้วต่อมาก็จะเป็น Deadly Claw นะครับในการเร่ง damage เราจะไม่ใช้อันนี้เนาะเพราะว่า ulti Astrid มันต้านสถานะแล้วก็เป็นอมตะอยู่แล้วนะครับเราก็เลยใช้เป็น Deadly Claw แทนนะครับมันจะได้แบบดีๆนะครับมันจะได้มี damage มากขึ้น สุดท้ายนะครับ สุดท้ายมันใช้เป็น Desperate Duel ถามว่าทำไมถึงเป็น Desperate Duel ต้องบอกก่อนว่า Desperate Duel เนี่ยเห็นไหมมันเวลาตีครบ สิบ stack อ่ะมันจะได้เลือดเด้งขึ้นมา สิบเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ได้เจาะเกราะเวทเจาะเกราะกายภาพอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับพร้อมกับโบนัสความเร็วในการเคลื่อนที่อีก ยี่สิบ หน่วยก็เอาไว้ไล่ตบไล่ตบไล่ตบเดินไล่เดินไล่เดินไล่เลือดเด้งอะไรเงี้ยนะครับก็สำหรับผมผมมองว่าอันเนี้ยดูดีสำหรับ Astrid ที่สุดแล้วนะครับเพราะว่าการเอา Devil Awakening หรือว่า Curse of Death มาผมมองว่ามันก็มันก็แรงแหละ Curse of Death คนก็ใช้เยอะนะต้องบอกก่อน Curse of Death คนก็ใช้เยอะนะครับแบบพุ่งเสียบฟันตีโป๊ะปะแต่ส่วนใหญ่จะใช้เป็นสายดาบแดงบ้างมันจะได้แรงๆนะครับแต่ว่าเราใช้เป็นขวานไงเกมนี้เราใช้เป็นขวานก็เลย Desperate Duel นะครับข้างล่างครับผมจะแข็งหรือจะฮิวก็ได้ครับผมแล้วแต่แต่เกมนี้จะไม่ผิดน่าจะเอามาเป็นฮิวแหละแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็น Gunslinger นะครับในการเร่ง damage ให้มันแรงขึ้นไปอีกนะครับประมาณนี้ในส่วนของพลังแฝง Astrid อ่ะ ไหนดูสิโอ้โหไม่มีใครใช้ Shadow Blade เลยเนาะไม่มีใครพุ่งเลยส่วนใหญ่ก็จะเป็นค่าได้เลือดนะครับเนี่ย Curse of Death นะครับแล้วก็มี Astrid Tank ด้วยนะเออแปลกดี Astrid Tank นะครับข้อดีก็คือแบบยืนทั้งวันอันเนี้ยชัดๆเลยข้อดีแบบยืนทั้งวันนะครับไดป้อมก็ได้นะครับกดพุ่งไปตีแล้วนะครับ เออสกิลสอง Astrid พุ่งไปตีใช่ป่ะพอพุ่งไปตีเสร็จปุ๊บโล่เด้งโล่เด้งเสร็จปุ๊บอันนี้เนี่ยมันฟื้นฟูนะครับเอฟเฟกที่ฟื้นฟูหรือโล่จะเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เอช พี ต่ำก็จะฟื้นฟูอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ทั้งขึ้นทั้งล่องคือสกิลสอง Astrid พุ่งไปตีปุ๊บนะครับโล่เด้งขึ้นมาเราก็ได้โล่เพิ่มนะครับ ulti Astrid เวลาแบบดูเลือดช้าตบปุ๊บหนึ่งทีนะครับเราได้เลือดเพิ่มมาจากเอ่อ True Damage เราก็จะได้เลือดเพิ่มมาจาก Regrowth ด้วยนะครับก็เป็นสายถึกๆเลยแหละอันนี้นะครับก็ใครอยากลองก็ลองได้นะผมเคยทำเพราะว่าจำไม่ได้เหมือนกันนะครับเนี่ยก็ Tower Blessing นะครับ Regrowth แล้วก็เป็นเกาะระเบิดโดนทุบเสร็จก็เลือดเด้งไปอีกก็ยืนแทงทั้งวันนะครับสายนี้อันนี้ก็เอามาเป็น heal นะครับแล้วก็เป็น Devourer ในการเด้งเลือดผมว่าก็เออก็ดู make sense นะครับก็ดูดีใช้ได้เลยนะครับสำหรับสายนี้เนาะก็แล้วแต่จะลองนะครับก็ประมาณนี้นะทุกคนในส่วนของรุ่นไอเทมพลังแฝงนะครับในส่วนของวิธีการเล่นการฟาร์มการเดินเกมการทำ combo อะไรต่างๆนานาเนี่ยเข้าไปดูอีกทีในเกมนะครับไงก็ตามเนี่ยขอให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขกับการรับชมคลิปนะครับไปดูในเกมกันเลยดีกว่าครับผม โอเคครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ในเกมนะครับทุกคนเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำ trick เทคนิควิธีการเล่นการฟาร์มการเดินเกมแล้วก็การทำ combo ของน้อง Astrid ฟิตจุงเบยใน patch ปัจจุบันที่ทุกคนเนี่ยได้ดูนะครับซึ่งอย่างแรกที่เราควรรู้เลยนะเกี่ยวกับตัวละครตัวนี้นะครับผมต้องบอกก่อนว่าตัวละคร Astrid เนี่ยเป็นตัวละครที่ค่อนข้างที่จะมี damage แล้วก็อึดในเวลาเดียวกันด้วยนะครับเพราะงั้นเนี่ยก็เป็นตัวละครที่น่าเล่นตัวหนึ่งเลยใน patch นี้นะครับก็จากงานแข่งสตรีมเมอร์เนี่ยเราก็ได้เห็นแล้วนะว่ามีคนที่แบบเล่น Astrid ช่ำๆแล้วมันแบบน่ารำคาญสุดๆเลยนะครับคนก็ขอว่าพี่ทำคลิปสอนตัวนี้หน่อยก็โอเคคลิปนี้นะครับมาดูกันเนาะวิธีการเล่น Astrid นะครับก็เหมือนการฟาร์มป่าทั่วไปก็คือฟาร์มเลนมังกรแล้วไปจบเลน dark มังกรเล็กนะครับเพื่อที่จะได้ไป contest ไปแย่งมังกรเล็กกันเราจะได้รวยนะครับการอัพสกิลนะครับผมจะอัพสกิลหนึ่งนำอย่างที่เห็นนะครับเพราะสกิลหนึ่งเห็นไหมเวลาเราปั่นสกิลหนึ่งโดนศัตรูนะครับมันจะมี damage และมันจะมี stack ขึ้นมานะครับมันจะมี damage และ stack ขึ้นมาอ่า stack เห็นไหม stack หนึ่งนะครับเก็บสะสม stack ได้มากสุดสาม stack นะครับซึ่งแต่ละ stack เนี่ยมันจะช่วยเพิ่มนะครับหนึ่ง stack เนี่ยจะเพิ่มความเร็วในการโจมตีแล้วก็อัตราการเจาะเกราะให้เราประมาณเออไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ถ้าอัพเต็มอะเจาะเกราะ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตอนหนึ่ง stack ก็ถ้าอัพเต็มก็ เจาะเกราะประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อัพเต็มนะ ใช้ stack ครบสามเลยก็เจาะเกราะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ความเร็วในการโจมตีเพิ่มขึ้นประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ประมาณนี้ในส่วนของสกิลหนึ่งนะครับ สกิลสองก็อย่างที่เห็นว่าพุ่งไปปุ๊บนะครับ เป็นการพุ่งไปสกิลสองอ่ะ พุ่งไม่มี damage แต่พอแทงปุ๊บจะเป็น damage แล้วก็มีโล่นะครับ ถ้าสกิลสองเนี่ย อย่างที่ผมบอกว่าอัพสกิลสองมันจะได้ damage เพิ่มเวลาพุ่งแล้วก็ได้เกราะ แต่อัพสกิลหนึ่งเนี่ยมันจะได้ damage เวลาหมุน ได้ความเร็วในการโจมตีเพิ่มขึ้นแล้วก็ได้เจาะเกราะเพิ่มขึ้น เพราะงั้นผมมองว่าอัพสกิลหนึ่งนำจะดูดีกว่าเนาะในส่วนของแอทิตนะครับเนี่ยวิธีการเล่นก็เหมือนเดิมนะครับฟาร์ม track wave ฟาร์ม track wave ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับแล้วก็อย่างที่บอกไปว่าตัวเนี้ยมันเป็นตัวที่อึดนะครับเป็นตัวที่อึดมากนะครับคือตายยากพอสมควรเลยสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับสกิลหนึ่งหมุนทำ damage ตีเร็วขึ้นเจาะเกราะใช่ป่ะสกิลสองพุ่งไปตีมีโล่ ulti เนี่ยอย่างที่เรารู้กันเวลาเปิด ulti Astrid จะไม่โดน damage อะไรเลยนะครับจะเป็นอมตะไปเลยแล้วก็ไม่โดนสถานะด้วยถ้าจำไม่ผิดหรือว่าโดนวะโดน damage วะไม่โดนดิเออไม่โดนใช่ป่ะผมผมลืมไอคลิปนี้ผมทำประมาณหนึ่งอาทิตย์แล้วนะทุกคนตั้งแต่แบบ re-rank มาวันแรกๆนะครับเดี๋ยวจำไม่ได้เดี๋ยวต้องรอดูอ่ะแต่คิดว่าเป็นอมตะใช่ป่ะอมตะแหละเออเนี่ยเวลาเปิด ulti อมตะนะครับแล้วก็เวลาฟาดไปเสร็จเนี่ยมันฟาดเป็น true damage นะครับฟาดเป็น true damage ในที่นี้เนี่ยนะครับดูดเลือดด้วยก็คือดูดเลือด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเราทำ damage ไปเท่าไหร่ก็ดูดเลือดนะครับแต่ถ้าอัพอัพ ulti เยอะขึ้นเรื่อยๆอ่ะมันจะเป็นแบบ true damage ที่แรงขึ้นประมาณแบบ หกเปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์ สิบสองเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณเนี้ยนะครับเพราะงั้นอัพ ulti ก็อัพไปเถอะ <laughs> นะครับดีอยู่แล้วนะครับลด cooldown ด้วยถ้าจำไม่ผิดประมาณนี้กับการเล่น Astrid นะครับเนี่ยเวลาฟาร์มเสร็จก็ออกไปเติมอะไรก็ได้นะครับ combo Astrid เป็นอะไรที่ง่ายนะครับต้องบอกนี้ตัวนี้เป็นตัวที่เล่นง่ายแล้วก็หวดง่ายด้วยนะครับเหมาะสำหรับคนหัดเล่นก็เหมาะนะตัวเนี้ยนะครับเพราะว่ามันแบบพอมีของปุ๊บก็เก่งเลยนะครับมันไม่ได้เหมือนแบบเอรันดอร์อ้อยอะไรพวกนี้ที่ต้องใช้ฝีมือแล้วก็ใช้ของนะไอ้นี่ไม่ต้องใช้นะครับไอ้นี่แบบ <laughs> ใช้แบบกล้ามเนื้อเข้าไปลุยเข้ากล้ามเนื้อคุยกันครับแมนแมนคุยกันครับอะไรประมาณเนี้ยนะครับเอ่อ combo อย่างที่บอกสกิลสองพุ่งไปเสียบตีหนึ่งทีคือเวลาพุ่งสกิลสองเราต้องกดตีหนึ่งทีนะเนี่ยพุ่งสกิลสองตีหนึ่งทีแล้วก็หมุนสกิลหนึ่งแล้วก็ทุบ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 นะครับแล้วก็ passive ของ Astrid ก็คือการโจมตีปกติของ Astrid เนี่ยจะลด cooldown สกิลหนึ่งสกิลสองอย่างละหนึ่งวิเห็นปะ เวลาผมตีเนี่ยนะครับเวลาผมตีเนี่ยมันจะลด cooldown ลงเรื่อยๆนะเปาะแปะเปาะแปะเนี่ยสี่วิเหลือสองวิปุ๊บเนี่ยสกิลรีเลยเห็นปะเนี่ยมันก็คือข้อดีของ Astrid นะครับเวลาเราตีเนี่ยก็พยายามครับเข้าพุ่งสกิลสองตีสกิลหนึ่งนะครับเวลาสกิลสองพุ่งไปตีเนี่ยมี damage มีโล่ใช่ปะแล้วก็มันจะ slow ศัตรูลงด้วยนะถ้าจำไม่ผิดนะครับสกิลสองนะพุ่งไปเสร็จปุ๊บถ้าเราแทงโดนปุ๊บมันจะติด slow slow เสร็จปุ๊บเราก็สกิลหนึ่งใช่ปะเพิ่มความเร็วในการโจมตีนะครับเพิ่มความเร็วในการโจมตีเพิ่มเจาะเกราะแล้วก็ตบเปาะแปะเปาะแปะเปาะแปะนะครับยิ่งตบเร็วก็ cooldown สกิลหนึ่งสกิลสองก็จะรีกลับมาเร็วขึ้นนะครับมันก็จะง่ายไปหมดเลยสำหรับตัวละครตัวนี้เนาะเห็นปะคือแผ่นเนี้ย มันเป็น patch สำหรับการเก็บ Objective นะครับเพราะงั้นการเล่นจะเห็นว่าผมเนี่ยก็จะพยายามนะครับเน้นย้ำที่ Objective เป็นหลักนะครับเนี่ยเราก็จะไปเอามังกรเล็กนะครับถ้ามังกรใหญ่เอาได้ก็ดีนะครับแต่ถ้าเอาไม่ได้ก็ต้องปล่อยนะครับแบบตอนเปิดมาตอนต้นเนี่ยผมเอามังกรใหญ่ไม่ได้ก็ต้องตี dark แทนอะไรแบบเนี้ยนะครับก็เขาเรียกว่าเป็นการแลกเปลี่ยนที่ค่อนข้างที่จะเท่าเทียมนะเท่าเทียมอะไรล่ะเท่าเทียมเออประมาณนี้เนี่ยก็ฟาร์มไปเรื่อยครับหา wave หาทำอะไรไปเรื่อยๆแผ่นนี้มังกรใหญ่สำคัญจริงๆนะเพราะว่าแบบ บางเลนเขาไม่ได้เป็นป่าอะไรเงี้ยนะครับเขาเคลียร์ creep ช้าแต่ถ้าได้ buff มังกรใหญ่มาเขาก็จะเคลียร์เร็วพอเคลียร์เร็วเสร็จปุ๊บนะครับมันก็จะเติม fight เร็วแล้วก็บวกกันได้เร็วขึ้นนะครับก็จะเป็นข้อได้เปรียบของทีมที่ได้มังกรใหญ่ไปนะครับจริงๆคลิปนี้แบบการ track wave creep ของผมยังไม่ค่อยถูกต้องด้วย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าคลิปเนี้ยผมก็ยังพูดตรงๆว่าตอนเล่นอ่ะผมก็ยังแบบมึนๆอยู่พอสมควรนะครับรู้แค่ว่าต้องเก็บ objective เพราะตอนนี้ยังไม่ไม่แน่ใจว่าแบบเราต้องเริ่มเริ่มอะไรนะครับต้องไม่ track กลางตอนทำคลิปเนี่ยผมยังไม่รู้เลยว่าต้องไม่ track กลางนะครับเพราะว่าแบบ track กลางมันทำให้เราแบบขึ้นไปข้างบนช้านะครับวิธีการฟาร์มจริงก็อย่างที่บอกแหละนะครับตั้งแต่คลิป สอง สาม สี่ คลิปที่แล้วแหละนะครับก็คือฟาร์มสามกองไปสามกองแล้วก็ไปเอามังกรนะครับไปเอามังกรเล็กนะครับแล้วค่อยแบบช่วยเพื่อนดันหนึ่ง wave แล้วก็ไปเอามังกรใหญ่อะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าคลิปนี้เนี่ยอย่างที่เราเห็นว่าผมเนี่ยสามกอง track กลางสามกองแล้วค่อยไปเอามังกรเล็กมันเลยช้านะครับแต่ว่าก็ก็ยังได้อยู่นะ <laughs> ก็ไม่ได้แย่อะไรนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้เนาะ ก็ข้อดีนะครับบอกข้อดีสำหรับตัวละครตัวนี้ก่อนคืออึด <laughs> อึดตายยากนะครับแล้วก็มี damage ด้วยถ้ามีของนะครับข้อเสียก็อย่างที่บอกแหละถ้าไม่มีของก็จะไม่ได้อึดจะไม่ได้ตายยากอะไรขนาดนั้นนะครับแล้วก็ถ้าเกมตามเนี่ยจะเป็นอะไรที่เล่นยากมากมันจะมีบางตัวที่แบบเกมตามแล้วเล่นง่ายนะครับเกมตามแบบไม่ได้เล่นง่ายหรอกแต่ว่าก็เล่นได้อะนะครับแต่ Astrid นี่คือเกมตามนี่คือบัดซบนะครับผมบอกเลยบัดซบ Astrid เกมตามนี่คือเล่นยากโคตรนะครับคล้ายๆเอรันดอร์เกมตามอะครับอารมณ์นั้นเลยแบบโอ้โหอยู่ไม่ได้เลยนะ <laughs> บ้านบึ้มนะฮะประมาณนั้น แต่ว่าถ้าถ้าเราเล่นเป็นอ่ะเออเก็บ Objective นะครับไปบวกนู่นบวกนี่แล้วเพื่อนโถมตามเราเนี่ยตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าจับตามองนะครับอาจจะไม่ใช่ฮีโร่ rank S นะครับแต่สำหรับผมผมให้เป็น rank A แล้วกันนะครับคือถามว่าเล่นได้ทุกเกมไหมก็ถ้าอยากเล่นก็เล่นได้นะครับมันก็ไม่ได้แบบไม่ได้ไก่อะตัวเนี้ยนะครับไม่ได้ไก่ออกเซตประมาณนี้ที่ผมออกนะครับมันก็จริงๆมันก็สลับปรับเปลี่ยนได้นะว่าจะออกเป็น damage ล้วนเลยหรือเปล่าอะไรหรือเปล่านะครับแต่ผมมองว่าสายขวานมันจะดีคือมันอะนัวได้นะครับแล้วก็ออกมาได้ด้วยเนี่ยเห็นปะผมออกขวานมาก่อนต้นเกมนะอย่างที่ผมแนะนำเอ่อไอเทมนะครับออกขวานมาเสร็จผมค่อยออกมุลานะครับค่อยออกมุลาเพราะว่าขวานถึกมูลาเจาะเกาะแล้วก็เดี๋ยวก็ออกของ damage มาปะปลายนะครับจะได้ทำ damage หลังจากนี้แต่ตอนต้นอ่ะเอาเป็นขวานก่อนจะดีกว่านะครับมันจะได้แบบอึดนะครับอึดพออึดเสร็จปุ๊บเราคู่วงในได้พอคู่วงในเสร็จปุ๊บเนี่ย damage มันจะเริ่มมาทีหลังสำหรับตัวของ Astrid อย่างที่รู้กันเนาะ skill หนึ่ง up เต็มปุ๊บนะครับมันจะตีเจาะเกราะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ บวกกับมุรามาสะนะครับมันก็จะเจาะเกราะอีกประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ รวมเป็นเจาะเกราะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ละนะครับก็ถือว่าเจาะเยอะแล้วนะครับแล้วหลังจากนั้นก็ค่อยมาออกเป็น damage damage อะไรแบบเนี้ยนะครับ ก็ให้ฟาร์มไปก่อนเอาง่ายๆฟาร์มไปก่อนให้มีของแล้วก็ skill ยิ่งเวลเยอะยิ่งโหดตัวของ Astrid นะไม่เหมือนเอรันดอร์ผมว่าเอรันดอร์เวลเยอะก็โหดแหละแต่ว่าไม่เท่า Astrid ว่ะผมว่า Astrid นี่แบบยิ่ง late game คือ skill มันมีประโยชน์ทุก skill อะนะครับเอรันดอร์มันยังดูแบบ skill สองแบบ up ไปมันมีแค่วิบวับมัน damage เพิ่มมานิดเดียวไม่ค่อยมีประโยชน์มากนะครับแต่ Astrid นี่คือ skill หนึ่งนะครับ skill หนึ่งตีเร็วเจาะเกราะ skill สองตีแรงเพิ่มโล่นะครับ ulti ถึกแล้วก็เป็น true damage นะครับเพราะงั้นผมมองว่าเออ Astrid มันดูดีอะมันดูดีกว่าเอาง่ายๆนะครับเนี่ยตบป้าไปหนึ่งทีร่วงนะ เนี่ย damage โดน true damage นะ ulti ของ Astrid อะนะครับโดนเป็น true damage นะแล้วก็ที่สำคัญคือดูดเลือดด้วยนะครับถ้าอีกทีมอยู่กันเยอะๆเนี่ยเลือดเราน้อยๆเนี่ยชาร์จปื้มตบป้าบหายเลยนะครับแล้วก็ skill สอง Astrid สามารถใช้ตอนกระโดดนะครับใช้ตอนเปิด ulti ได้ด้วยเออเมื่อก่อนมันใช้ไม่ได้แต่เมื่อก่อนก็นานมาแล้วนะครับนานมาตั้งแต่อดีตชาตินะครับ อ่ะแล้วก็อย่างที่เห็นเนาะมังกรใหญ่นะครับตอนเจ็ดนาทีห้าสิบถ้าเราตีไม่ตายเรากำลังตีมันอยู่อ่ะมันจะกลับไปเกิดใหม่นะครับเราไม่สามารถฆ่ามันได้เพราะงั้นก็พยายามนะครับฆ่ามังกรใหญ่ก่อนนะครับก่อนเวลาที่กำหนดมันจะมาถึงไม่งั้นอ่ะชิบหายนะครับตีตีอยู่ใกล้ตายเจ็ดนาทีห้าสิบมังกรรีนะครับก็กะเวลาดีๆเนาะ มันไม่ใช่แบบก่อนห้าวิเหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนห้าวิป่ะถ้าจำไม่ผิดห้าวิสามวิตอนนี้คือสิบวินะครับเวลาบัดซบกว่าเดิมนะครับ อันนี้ออกเป็นทารอนเนาะ <laughs> ออกเป็นทารอนมาตะมุตะมินะครับมาช่วยเร่งความเร็วในการโจมตีคืออย่างที่บอกว่ามันจะออกโอมิอาร์มก็ได้ในการเร่ง damage หรือว่าทารอนก็ได้นะครับถ้าทารอนเนี่ยเราจะตีเร็วนะครับแล้วก็มีการดูดเลือดเพิ่มขึ้นมานะครับก็สามารถที่จะดูดเลือดแล้วก็ยืน sustain ในวง fight ได้ค่อนข้างจะดีนะนะครับกับการออกทารอนแต่ว่า damage ผมมองว่า damage อะ damage ในส่วนของโอมิอาร์มจะแรงกว่านะครับแต่ถ้าเราเล่นมุลาเราเล่นทารอนอะไรเงี้ยเราก็จะตีแทงเข้าด้วยนะครับพวกแบบอึดๆเลือดเยอะๆอะไรเงี้ยก็เอามาพอฟัดพอเหวี่ยงนะครับผมใช้คำว่าอาจจะพอที่จะสู้กับตัวละครของน้องทาร่าได้นะครับทาร่าอายะอาจจะนะแต่ผมไม่แน่ใจผมยังไม่เคยเอาไปลองนะครับเพราะตอนนี้ทาร่าอายะมาแรงมากนะก็ยังไม่ได้ลองนะครับแต่คิดว่าถ้ามีโอกาสก็อาจจะลองนะครับอาจจะลองอยู่เหมือนกันเพราะว่าทาร่าอายะก็คิดว่าตัวมันตัวมันยืนรับได้นะนะครับตัวมันเนี่ยพุ่งเนี่ยพุ่งตบพุ่งตบพุ่งตบเนี่ยน่าจะน่าจะพอที่จะยืนได้ถ้าใครเคยลองเอาไปลองยืนสู้ทาร่าอายะแล้วคิดว่าสู้ได้ก็คอมเมนต์บอกกันมาหน่อยนะครับอันนี้ผมยังไม่เคยลองนะแต่คิดว่าน่าน่าจะไหวเออแต่ไม่แน่ว่ะ <laughs> เอาจริงไม่แน่ครับเพราะทาร่าอายะมันแบบบวกกันแบบ god เกิน เนี่ยเห็นว่าตัวเราแบบตีลด cooldown ตีลด cooldown ตีลด cooldown ป๊ะแปะป๊ะแปะป๊ะแปะอะไรไปเรื่อยๆเนี่ย ตูบเห็นไหม true damage พันสามนะครับก็ดูดเลือดพันสามเป๊ะๆนะครับเป็นตัวละครที่เล่นง่ายครับผมเหมาะสำหรับมือใหม่ใช้ได้นะสำหรับตัวละครตัวนี้แต่ว่าก็ต้องคำนวณ damage ตัวเองให้ถูกด้วยนะครับ มือใหม่อาจจะแบบอาจจะยากในกรณีของคำนวณ damage อะบางคนแบบเข้าสุดไปแล้วแบบแม่งออกไม่ได้นะครับก็ตาย <laughs> แต่จริงๆผมแนะนำนะตัวละครตัวนี้นะครับเล่นง่ายมี damage นะครับอึดแล้วก็เข้าใจง่ายด้วยนะสำหรับ skill นะครับย้อนอีกรอบแล้วกันนะครับ skill สำหรับ passive นะครับตีปกตินะครับจะลด cooldown skill หนึ่ง skill สองอย่างละหนึ่งวิ skill หนึ่งครับผมเป็น damage รอบตัวถ้าใช้โดนศัตรูไม่ว่าจะเป็นฮีโร่หรือ creep ก็เพิ่มความเร็วในการโจมตีและเจาะเกราะเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ เก็บ stack สูงสุดได้สาม stack นะครับเอาง่ายๆถ้าอัพ skill เต็มแล้วใช้ skill หนึ่งปั่นจนครบ stack นะครับเราจะได้เจาะเกราะนะครับเจาะเกราะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ บวกกับความเร็วในการโจมตี เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้นะครับ skill สองก็พุ่งไปนะครับพุ่งเฉยๆถ้าตีเนี่ยพุ่งเสร็จปุ๊บนะครับมันจะมีระยะให้ตีนะครับระยะให้ตีก็ค่อนข้างจะไกลนะระยะของการ skill สองเห็นปะมันจะเป็นการพุ่งเข้าไปตีนะครับตีปุ๊บ slow นะครับเป็น damage เพิ่มเกราะให้ตัวเองก็มองว่า สนุกตัวเนี้ยสนุกแล้วก็โหดด้วยนะครับถ้าเพื่อนเข้าตามถ้าเข้าคนเดียวก็บางทีปิดสกอร์ไม่ได้เพราะว่าดูจากไอเทมที่ผมออกแล้วใช่ป่ะมันแบบไม่ได้ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นนะไอเทมที่ผมออกแบบไม่ได้แบบ burst ทีเดียวหายมันกับสายดาบแดงนะครับแต่ผมว่าก็โอเคนะเออเป็นอะไรที่โอเคนะก็ลองไปเล่นกันดูนะครับสำหรับเซตนี้เนาะ ผมไม่แย่เล่นได้ถึกนะครับตายยากก็สำหรับคนที่เล่นป่าไม่เป็นก็อาจจะเป็นนะเล่นตัวนี้นะครับไม่ได้ยากไม่ได้ยากอะเนี่ยพุ่ง skill สองไปเสียบตูดหนึ่งทีเปาะปะเปาะปะ skill หนึ่งอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นแบบตัวบางๆอ่ะโดนเราตบแป๊บเดียวก็ตายแล้วนะครับ ตบปั๊วตบปั๊วตบปั๊วเห็นไหมแล้วคือมันมันเป็นตัวแบบเนี้ยทุกคนมันเป็นตัวแบบเนี้ยอ่าเนี่ยพุ่งเสียบตบเปาะแปะเปาะแปะเปาะแปะนะครับชิว <laughs> เป็นตัวที่ใช้คำว่าชิวได้เลยแหละเออเนี่ยตีฮะตีฮะตีฮะเรียบร้อยประมาณนี้นะครับสำหรับการเล่น Astrid นะลองเอาไปเล่นดูนะครับเดี๋ยววันนี้ก็คลิปหน้าจบเร็วมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ <laughs> จำไม่ได้เหมือนกันไม่ได้ลงมานานละอืมตีฮะตีฮะไม่ใช่ไม่ได้ลงดิไม่ได้จำไม่ได้เพราะแบบมันผ่านมานานละสำหรับคลิปนี้นะครับลืมไปแล้ว <laughs> ผมไม่มีคลิปลงก็เลยแบบหาคลิปเก่ามาลงนะแต่ก็ยังอยู่ในอยู่ในแพทนี้อยู่ดีนะครับไม่ใช่แบบเป็นคลิปเก่าแบบเก่าจัดๆนะ ประมาณนี้นะ true damage สองพันก็แรงดีนะ late game ดาบแดงมาแบบตบป้าบตบปากได้อยู่นะประมาณนี้นะครับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเดี๋ยวไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับก็เจอกันคลิปหน้านะทุกคนวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ